ปิดไม่เป็นไรหนูเลยจะได้ดูเขาเล่นน้ำด้วย
สงกรานต์เมืองชุมแพค่ะ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น โอ้โห สนุกสนาน
เอาจองไปผู้ไทยกันเลยนะเนี่ย
เด็กชุมแพเยอะมาก ไม่ใช่ธรรมดานะคะ
ม่วนผัดดีนะ
ตะกี้ ก็เห็นขบวนแห่
มีเบียร์มีอย่างแป้งมีอย่างขายทุกอย่างไม่ค่ะ
เป็นที่สนุกสนาน
น้ำกำเดาลำไย30 บาท
อ๋อ เออ เออ เออ
มันมาถนนสายนี่มันยังไกลนั่นหนึ่งเนาะถนนสายนั้นคนพอดี
คึกคืน เด็กๆค่ะเด็กๆฮัลโหล เป็นที่สนุกสนานเด็กชุมแพค่ะ
ก็เส้นนี้แหละเขามักเล่นเนาะ
เออมันงามดีนะคนกันเห็นไรถนนมันข้าวหลามเพราะมันไม่มีคนเห็นหรอก
ลามเลย
ไอ้นี่ก็
ตรงนั้น
ว้าว
ตลาดใต้อะ
อ่า
เดี๋ยวนี้ตลาดทั้งนี้มันเจริญมันขายยา
ทาแป้งหนุ่มค่ะ
คนอยู่หลายไงขายของหลายไง
สาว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 
คนไทยน่ะ
สาวสาว
สาวลาย
ตืดตืด ตืด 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 ตืดตืดตืดตาย เออเออเออ
จำด่าน
น่ะ จำนาทาแป้งก็ให้ทาเลย จะไปทำพวก ผู้นางผู้ท้องแท้อาบไว้ทาแป้ง ขนาดผู้นางขายของที่บอก
บ่ได้ออกมาเล่นจังซี่ดอก
ไม่ค่อยทา
เบียร์ไทย
เฝ้าร้าน
เบียร์
เป็นเด็กดี
ไม่อย่างตาค้างบ้างหรือ
ระเบิด
ลูกแม่แล้วกลับมาจากกรุงเทพ
เออ
ติดไลน์
หาทางเลาะเลยบอก สาวชุมแพ
สาวอยู่
สาวชุมแพขาวค่ะ
ร้านหมอไฟอยู่หมองหมอ หมอจันทรา
ต้องอยู่ตรงข้ามกับมอน
ร้านโคตัน
คนบ่เคยเปิดบ้านก็เปิดบ้านเนาะ เออ
โอ้คือดีนะลูกล่ะ โชคโชคโชค โชค กินข้างปาก
เป็นการวางแผนฮอทดอก
ค่ะ
น้ำ หาทางออกแล้วค่ะ เริ่มเบื่อแล้ว
นิดนึงเราก็เรียนอย่างนี้แหละ
ฉีดนะ
ที่ไหนนี่สมมติมันติด โอ้ย บอกลูก ไป บอกตาสิไป
ยอมแพ้ ยอมแพ้
เราไปกินข้าวดีกว่าหิวข้าว ข้าวน้อย
ชุมแพค่ะ จัดงานสุดยอดมากเลย ปาร์ตี้โฟม สุดยอดมากเลยชุมแพจัดงาน เล่นกันแบบสุดยอดมากเลย โอ้ยยอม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  ชุมแพขอนแก่น <laughs> โอ้โหโฟมโฟมกับโฟม ชุมแพ ดูโฟมเดี๋ยวนะ ปล่อยโฟมออกมา โอ้โหเยอะแยะ ต่อด้วยถนนทหาร <laughs> ชุมแพค่ะ ชุมแพ ชุมแพขอนแก่น โอ้ย เละไปด้วยโฟม <laughs>